สวัสดีค่ะ วิธีเล่นเสือมังกรนะคะ
หน้าแรกของ lsm เก้าเก้า นะคะ ให้เรากรอก User Password แล้วกด Sign in ค่ะ หน้านี้เป็นกติกา เมื่อเข้าใจแล้วกดตกลงค่ะ เรามาที่หัวข้อคาสิโน มีให้เลือกหลายค่าย เราสามารถเล่นค่ายไหนก็ได้นะคะ เราจะลองที่ Sexy Baccarat ค่ะ
เลือกเสือมังกร ก็จะแสดงโต๊ะให้เราเลือกเล่นนะคะ
จะมีรูปของ dealer ประจำโต๊ะแสดงอยู่ อยากเล่นโต๊ะไหนก็เลือกได้เลยค่ะ
วิธีเล่นก็ง่ายๆค่ะ จะมี สาม ตัวเลือกในการเดิมพัน คือ Dragon สีแดง Tiger สีน้ำเงิน และ Tie สีเขียว ให้เลือกว่าไพ่ฝ่ายใดจะแต้มสูงกว่ากัน อัตราการจ่าย Dragon และ Tiger จะเท่ากัน คือ หนึ่งต่อหนึ่ง แต่ถ้าเดิมพันช่องทายเสมอกัน อัตราการจ่ายจะเป็น หนึ่งต่อแปด ถ้าผลออกมาแต้มเท่ากัน ชิปที่เราใช้ก็จะมีตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง ห้าร้อย วิธีนับแต้มนะคะ A เท่ากับ หนึ่ง เลข สอง ถึง สิบ นับแต้มตามตัวเลข J เท่ากับ สิบเอ็ด Q เท่ากับ สิบสอง และ K เท่ากับ สิบสาม ด้านล่างก็จะเป็นสถิติที่ผ่านมา D สีแดงคือ Dragon T สีน้ำเงินคือ Tiger T สีเขียวคือ Tie เสมอ การเดิมพันนะคะ จะมีเวลาจำกัดในการวางเดิมพันที่มุมด้านบน เลือกชิปที่จะใช้ เลือกตำแหน่งเดิมพัน แล้วกด Submit คือเรียบร้อยค่ะ
ทริคการเล่นง่ายๆนะคะ เริ่มจากแทงน้อยๆ เมื่อถูกกิน ตาต่อไปก็แทงคูณสอง พอได้ก็กลับมาแทงน้อยๆใหม่ ใจเย็นๆ รับรองมีแต่บวกค่ะ แล้วมาสนุกด้วยกันนะคะ